คุณจะดูดีมากๆเมื่อคุณทำสิ่งนี้ รู้ไหมครับว่าอะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งมีเสน่ห์ แล้วก็ทำให้คนคนหนึ่งเนี่ย มีความพราวมีออร่า บุคลิกภาพดีแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยโดดเด่น ไปกว่าคนทั่วๆไป สมมุติว่า อยู่ในแก๊งนะครับ สมมุติว่าเราไปเจอแก๊งหนึ่งนะครับสิบคน หรือเราอยู่ท่ามกลางใครหลายๆคนนะครับ ในหมู่ผู้คนหมู่มากนะครับ ให้ผมจะถามนะครับว่าใครจะเป็นคนที่เด่นที่สุดในกลุ่ม คำตอบก็คือคนที่เก่งใช่ไหมครับ ดังนั้น จากจุดๆนี้เนี่ยมันทำให้เรามองเห็นอะไรบางอย่างว่า ถ้าเกิดว่าเราจะอัปเกรดเลเวลของเรา จะอัปเกรดทำให้เราเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์เนี่ย คือการพัฒนาตัวเองครับ วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังอยู่ ในการใช้ชีวิตแบบเดิมๆนะครับ ใช้ชีวิตไปวันๆหนังสือก็ไม่อ่าน ไม่เรียนเพิ่มเติม ไม่ลงเรียนคอร์ส หรือไม่ดู YouTube หรือหรือชีวิตคุณไม่มีการพัฒนาอะไรเลยนะครับ ผ่านไปวันแล้ววันเล่าเนี่ย คุณจะกลายเป็นคนที่ล้าหลังมากกว่าคนอื่นๆ แล้วก็คนอื่นก็จะแซงคุณไป แล้วก็มันทำให้ เสน่ห์ของคุณลดไปในทางกลับกันคุณลองสังเกตนะครับ ลองถามตัวเองดูว่าในแก๊งของคุณน่ะ มีเพื่อนของคุณกี่คนใช่ไหมครับ คุณลองสังเกตว่าคนไหนที่ก้าวกระโดดและประสบความสำเร็จ คนนั้นจะเป็นที่รู้จัก หรือคนนั้นจะดูเป็นคนที่ โดดเด่นมากกว่าคนอื่นๆเลย ในขณะเดียวกันในรุ่นของคุณ ใครที่ชีวิตดูเหมือนไม่ได้มีการเจริญเติบโต หรือชีวิตไม่ได้รุ่งเรืองสักเท่าไหร่เนี่ย จะเป็นคนที่อยู่ท้ายๆของรุ่นเลย เห็นไหมครับ ดังนั้นสิ่งหนึ่งนะครับ หลักการจิตวิทยา หรือเรื่องนี้นะครับ ได้รับการพิสูจน์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอง และผมก็ได้อ่านอายะห์นี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลายครั้งมาก พระเจ้าได้บอกว่าไงครับ ยัรฟะอิลลาฮุลลซีนะอามานูมินกุม วัลลซีนะอูตุลอิลมะดารอญาต อัลลอฮ์จะยกระดับคนคนหนึ่งอันเนื่องมาจากความศรัทธา และอันเนื่องมาจากความรู้ การพัฒนาตัวเองส่งผลทำให้คุณ เป็นคนที่มีข้อมูล หรือความรู้ต่างๆเยอะขึ้น เมื่อไรที่คุณรู้เยอะ เท่ากับว่าคุณมีความรู้ เมื่อไรที่คุณมีความรู้เยอะ มันจะทำให้คุณเข้าใจ กฎเกณฑ์ของการใช้ชีวิต และทำให้คุณรู้อะไรต่างๆมากมาย และตรงนั้นแหละครับ มันเป็นการเปิดประตูแห่งความมั่งคั่ง หรือการเปิดประตูที่จะยกระดับชีวิตของคุณไปสู่บุคคลที่ประสบความสำเร็จครับ ขอชีวิตคุณมีวันที่ดีๆ และมีวันที่ยอดเยี่ยมครับ ขอบคุณครับ